ทุกครั้งที่น้ำผึ้งเจอปัญหาน้ำผึ้งจะคิดเสมอว่ามันคือโอกาส หรือว่าทุกครั้งที่เราเจอวิกฤตทุกวิกฤตต้องมีโอกาส ค่ะก็หลักๆเลยนะคะน้ำผึ้งก็ดูอยู่ที่บริษัทสหฟาร์มอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ จะดูบริหารทั่วไปดู farming เป็นหลักนะคะ เพราะว่า บริษัทสหฟาร์มอินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยเราเน้นการผลิตเพื่อการส่งออกเป็นหลักฟาร์มทั้งหมดแล้วก็กระบวนการผลิต ซึ่งระบบฟาร์มของเราเนี่ยก็เป็นระบบ compartmentalization มีระบบ biosecurity ที่ค่อนข้างแน่นหนามากเพื่อป้องกันไม่ให้โรคจากภายนอกเข้ามาในพื้นที่ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของเนี่ยจะต้องมีการอาบน้ำหรือล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนที่จะเข้าไปสู่ในฟาร์ม แล้วก็ด้วยความที่ว่าพื้นที่ฟาร์มเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีบริเวณที่เขาเรียกว่า buffer zone นะคะประมาณ 500 เมตร รอบฟาร์ม ก็คือหมายถึงฟาร์มของ ในบริษัทในเครือทั้งหมดค่ะใช่ลพบุรีและเพชรบูรณ์ค่ะ เป็นระบบ compartmentalization แต่ทั้งหมดของสหฟาร์มกรุ๊ปมีพื้นที่น่าจะประมาณ 30,000 ถึง 50,000 ไร่ ที่เลี้ยงไก่แล้วก็เป็นโรงงานด้วย เพราะว่าอย่างโรงงานไซต์งานหนึ่งก็ 6,000 ไร่แล้วอะค่ะ อย่างบริษัทในเครือที่น้ำผึ้งดูแลอยู่อย่างสหฟาร์มอินเตอร์เนี่ยเราเลี้ยงไก่ให้กับสหฟาร์ม 100% เราถือว่าเป็น contract farmer ของเขา แต่ด้วยความที่ว่าเราคือองค์กรเดียวกัน มาตรฐานฟาร์ม หรือว่าเงินหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันคือมาตรฐานเดียวกัน ปัจจุบันน้ำผึ้งก็จะมีแบรนด์ PAULDY ที่เป็น แบรนด์ไก่พรีเมียมหรือว่าภาษาไทยอาจจะประมาณว่าพอดี เพราะว่าคุณพ่อชื่อปัญญาก็ตัวย่อ Signature PY เราก็เลยเอาตัวนี้มาใช้สร้างแบรนด์ PAULDY ขึ้นมาเพื่อให้ยกระดับพรีเมียมขึ้นมา หลายๆ คนก็อาจจะแบบถามว่าเอ้ยแล้วแบบ PAULDY มันแตกต่างยังไงกับสหฟาร์ม ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเราเป็นการพัฒนาต่อยอดขึ้นมา สหฟาร์มเน้นเพื่อการส่งออกเป็นหลักใช่ไหมเพราะฉะนั้นมาตรฐานของฟาร์มต่างๆเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วมันจะต้องเป็นมาตรฐานที่สากลส่งออก แล้วก็เป็นที่ยอมรับในนานาประเทศใช่ไหมคะเราก็เอาระบบตรงนี้มาใช้แต่เราใส่เพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยก็คือใส่ความสุขให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายก็คือไก่ที่เราดูแลอยู่ เลี้ยงเป็นพิเศษเลยฟาร์มเราเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ใช่ไหมคะเราก็จะใช้ฟาร์มขนาดใหญ่ของเราเนี่ยให้ไก่อยู่ ซึ่งไก่ที่เราลงเลี้ยงเนี่ยก็จะบางเป็นพิเศษถ้าเทียบกับฟาร์มไก่ทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไก่เจริญเติบมีพื้นที่กว้างขวางเจริญเติบโตดี ถามว่าเขาจะต้อง ใช้สารเร่งการเจริญเติบโตหรือต้องให้ยาเยอะอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องใช้ และที่สำคัญก็คือเราเปิดเพลงให้ไก่ฟัง เพลงคลาสสิกเท่านั้นเหมือนกับเพลงที่เราเปิดให้เด็กฟัง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ไก่ฟังเพลง ไก่ก็จะนอนเหยียดขาแล้วก็แบบสบายแบบสบายมากๆเลย เพราะฉะนั้น environment ต่างๆ ที่เราให้เขาเป็นแบบธรรมชาติเต็มที่เขาก็เจริญเติบโตดีผลที่ได้คือยิวน้ำหนักไก่ก็จะมากกว่าเป็นมากกว่าปกติ แล้วก็พอเขามีความสุขสารในร่างกายที่เราหลั่งออกมาต่างๆเนี่ยมันก็เป็น positive คือเราก็เอาเนื้อไก่ของเราฟาร์มเนี่ยไปตรวจกับฟาร์มข้างๆ ที่เลี้ยงเป็นแบบธรรมดา สิ่งที่ได้คือกรดยูริกก็จะต่ำกว่ามาตรฐาน 20%เพราะว่าความพรีเมียมตรงนี้แล้วด้วยความที่ว่าเราขายออนไลน์เป็นหลักเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่เยอะมากเป็นตลาดที่ niche มากๆ แต่ในอนาคตเราก็มองไว้ว่าถ้าเราสามารถ sell concept ขายคอนเซปต์นี้ให้กับลูกค้าต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้ายุโรปหรือเอเชีย หรือญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย แล้วถ้าให้ลูกค้าเนี่ยเขาเอา element ของเขาเพิ่มเติมมาใส่อะมันก็เขาก็จะสามารถไปทำตลาดที่ต่างประเทศได้สหฟาร์มเนี่ยเริ่มต้นจาก 2 มือของผู้ชาย 1 คนก็คือคุณพ่อน้ำผึ้งดร.ปัญญาโชติเทวัญโดยการเลี้ยงไก่ 500 ตัว และหลังจากนั้นคุณพ่อก็ไปเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตที่อโศก เสร็จแล้ววันหนึ่งเราก็มีลูกค้าญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะเดินเข้ามา แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยสินค้า you คุณภาพดีมากเลยนะ you น่าจะพัฒนาสินค้าเพื่อการส่งออก แล้วเดี๋ยวเขาจะมาช่วยเองว่าจะต้องทำยังไง หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรมา guideline มาสอนมาบอกเลยนะว่าเนี่ยสินค้าเพื่อการส่งออกนะจะต้องเป็น 1 2 3 4 5 6 คุณพ่อไม่เคยปฏิเสธเลยสักอย่างก็ทำตามลูกค้าบอก 100%ก็บอกว่าเนี่ยเราจะต้องดูเรื่องสาธารณสุขเรื่องความสะอาดเป็นอย่างดีนะ อย่างน้ำที่เราเอามาใช้ล้างลายการผลิตทุกคนก็อาจจะคิดว่าก็ต้องเป็นน้ำประปาเป็นน้ำธรรมดา แต่มันเป็นน้ำที่ผ่านการ water treatment เป็นน้ำที่คนดื่มได้ เราก็เอาน้ำที่คนดื่มได้เนี่ยมาล้างลายผลิตทำความสะอาดชิ้นส่วนไก่ สมัยก่อนเนี่ยคนญี่ปุ่นเขามาเขาบอกว่า สินค้าของ you จะสะอาดได้ไงในเมื่อ you ยังบอกเลยว่าน้ำประปา you ดื่มไม่ได้ พอน้ำ you ดื่มไม่ได้แล้ว you เอาน้ำพวกนี้มาล้างลายการผลิตถามว่ามันสะอาดไหมมันก็ไม่สะอาด เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สะอาดสุดๆก็จะต้องเป็นน้ำที่ผ่านการทรีทเมนต์เป็นน้ำที่คนดื่มได้ จนสหฟาร์มเป็นบริษัทแรกที่ส่งออกไก่ไปยังประเทศญี่ปุ่นได้ มันเลยทำให้เราเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่ง แล้วก็การที่เราส่งออกเนี่ยมันเป็นจุดแข็งของเราเลยที่เราทำทุกอย่างที่ลูกค้า request ซึ่งลูกค้า request หนักมาก คือไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในโรงงานหรือนอกโรงงานเราก็ต้องดูแลให้หมด อย่างเช่น จำได้เลยสมัยก่อนเนี่ยน้ำผึ้งอะดูแลลูกค้าต่างประเทศ ต้องพาลูกค้าไป audit โรงงาน audit ฟาร์มแล้วก็ไปดู first production ทุกครั้งที่ลูกค้า audit โรงงานเนี่ยนะคะเขาดูทั้งภายในแล้วก็ภายนอก แม้แต่รอย crack หนึ่งบนกำแพง เราก็ต้องซ่อมให้ลูกค้า ปรัชญาในการสร้างธุรกิจใช่ไหมคะคุณพ่อเขาจะบอกเสมอเลยว่าทุกครั้งที่เราเจอปัญหาเนี่ยให้เราคิดว่าเนี่ยคือโอกาสที่เราจะได้ใช้ความคิดสติปัญญาและถ้าเราผ่านพ้นตรงนั้นไปได้อันนี้คือวิชาที่เราจะได้มันแล้วมันจะทำให้เราเจริญเติบโตแล้วก็มีภูมิต้านทานบริษัทสหฟาร์มเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่อยู่ในวิกฤตตลอดเวลาเลยก็ว่าได้จากวิกฤตตรงนี้ทำให้เราอยู่อย่างยากลำบากทำให้เราจะต้องพัฒนาตนเองเนี่ยตลอดเวลาเพื่อให้เราแก้สถานการณ์ได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่น้ำผึ้งเจอปัญหาน้ำผึ้งจะคิดเสมอว่ามันคือโอกาสหรือว่าทุกครั้งที่เราเจอวิกฤตทุกวิกฤตต้องมีโอกาสเพราะฉะนั้นเราต้องทำ Product ให้มันตอบโจทย์ลูกค้าตรงนี้ตอบโจทย์ Pain Point ต่างๆก็เลยเป็นที่มาของฟาร์มไก่อารมณ์ดีสินค้าพรีเมียม เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าเขาจะต้องมีสุขภาพที่ยืนยาวและแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดเพราะอันนี้เป็นขายออนไลน์แล้วก็จะแพ็คตรงสู่มือผู้บริโภคเลยทุกอย่างเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอน